Occupation occupation มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
กินอะไรดีวะ ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เอาเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเป็ดกลับบ้าน ทำไมเส้นมันแข็งจังวะ
A few moments later.
เฮ้ยหน้าคุ้นจังวะ เอ้าใช่ฟิล์มปะเนี่ย
อืมใช่
เฮ้ยทำไมหน้าเครียดจังวะ
ก็กูไปกินก๋วยเตี๋ยวมาดิเส้นแม่งแข็งแข็งอ่ะ
โอ้โห แย่เลย กูมีร้านแนะนำไปปะเพื่อน
ไปไปไปดิ
เออไปเดี๋ยวกูส่งโลให้นะ บ๊ายบาย ไปวิ่งต่อละ
เจอกันเจอกัน
เจอกัน
Three days later.
เอาอะไรดีครับ
เอาเตี๋ยวเส้นเล็กไก่หนึ่งจ้ะ
ช้า
อืม อืม อร่อย เขาใช้เส้นอะไรเนี่ย อร่อยมากอ่ะ
เส้นเล็กตาดอกบัว เหนียวนุ่มนุ่มนุ่มผลิตจากข้าวเจ้าคัดพิเศษ ทำให้เส้นเหนียวนุ่มอร่อยสะอาด
ฉันค่อยๆกินเส้นหมี่ก่อน ฉันค่อยๆกินถั่วงอกก่อน ฉันค่อยๆกิน กินน้ำซุปก่อน แล้วก็รอรอ
ไปเลยมา
แล้วฉันก็กินเส้นหมี่หมด